เลี้ยวขวานะจ๊ะ อ๋อเรามาจากทางโน้นแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปร้านเนาะเมื่อกี้ เดี๋ยวพาไปกินก๋วยเตี๋ยว ของพวกเรากองทัพท้องยุ้งพุงกระสอบ เขามีวิธีการแต่ละคน
ทำไมพามาซอยเล็กจังวะ อ๋อ
มันเป็นซอยไง
เลี้ยวซ้าย ตอนแรกเรามาข้ามสะพานมา นี่เราอยู่ฝั่งฝั่งไม่ทิพย์แล้ว นี่อันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวไก่
แต่ลืมไก่มะระ
มาล่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระก็มีนะจ๊ะ
เที่ยงอ่ะคนเต็มแน่เลย
เว้นที่ไว้หน่อยนะจ๊ะอย่าเพิ่งออกมาพร้อมกันวันหยุด วันหยุดคนอยู่บ้าน
กินบ่อยแล้วเปลี่ยนร้านอื่น
อืมเปลี่ยนร้านอื่น <laughs> นายพูดถูก
ไม่กินบ่อย
อันนี้เรียกแม่น้ำยมเหรอคะ
แม่น้ำอยู่ค่ะ
อ๋อ
ดูดิแม่เนาะมันเป็น ของแคบๆจะขุดซะหน่อยเนาะเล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 าะหน่อย
น่าเป็นคลอง สมัยโบราณพ่อขุนต้องยึดลำน้ำไว้ก่อน
บ้านหลังนี้นะถ้าน้ำมานะไม่เหลือ
แล้วก็อะไรคะตรงไปเนาะเราจำทางได้แล้ว ซ้ายว่าง เมื่อกี้พี่ทิพย์คงงงอ่ะเอ๊ะลูกค้ามาแล้วไปทำไม กลับไปไหน
กินกาแฟก่อน
เดี๋ยวจะบอกนะบอกว่าที่มาเมื่อกี้
ไปกิน
ไปเอากาแฟก่อนค่ะ นี่นะคะก๋วยเตี๋ยวอร่อยอยู่ข้างหน้า
โน่นเต็มเลยนะ โอ้คนงานก็มากินด้วยนะคนงานพักเที่ยงนะ
อืม ไม่เป็นไรมีที่ว่างสำหรับเรา
เอาไหน ลงก่อนเดี๋ยวส่งหน้าร้าน
นี่นะคะร้านอร่อยอยู่นี่ นี่ ริมแม่น้ำยมค่ะ
ของชำ ได้เลย
นี่นะคะ
มีมีมีตัวว่าง
นี่นี่
จอด
อยู่ใกล้สะพาน ข้ามแม่น้ำยม นี่นะหันน้ำให้ หันหลังร้านให้ริมตลิ่งเลย
ไม่ไปถ่ายเขาทำกันเลย
อืม
ข้างหน้าเดี๋ยวค่อยมา
ผัดไทย
เอาไทยสี่
ผัดไทย
ผัดไทยกี่จานคะ
สามผัดไทยสามค่ะผัดไทยหมูแดง
สาม
ไม่ใส่ถั่วป่นหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ปิง
ป่นสองไม่ป่นหนึ่งนะ
ปิงปอง
อ่ะ
คะ
หมี่เหลืองแห้ง
แล้วก็
มีเหลืองแห้ง
สอง
ค่ะใส่ถั่วป่นได้ไหมคะ
ได้ แล้วก็เล็กต้มยำน้ำสอง
เล็กน้ำอีกสอง
ครับ
ถั่วป่นครบ
เล็กต้มยำน้ำสอง
อืม
มามามา เล็งมาหลายอาทิตย์แล้ว บางอาทิตย์
ไม่ได้มา
หยุด เออ
หยุดใช่ไหมคะ
เล็งตั้งแต่ก่อนน้ำท่วมยันน้ำท่วมจนหลังน้ำท่วมยังหยุดอีก อืม
น้ำท่วมหยุดเลย
อืม นี่ไงเราอยู่ติดแม่น้ำยมแค่นี้เอง จะไม่ให้แม่ค้าหนีได้ยังไงอ่ะ
ไม่ให้หนีได้ไง
ถึงไหมคะตอนน้ำมาถึง
เออ
ท่วมเลยค่ะ
ท่วมเลยสิไม่เหลือ
ท่วม ไม่เหลือ
เพราะว่าเราอยู่บนตลิ่ง
ท่วมไม่เหลือ สองเดือนเต็มเต็ม
นี่นะคะ
แห้งเลยนะ
เตาถ่านของแท้
ของแท้นะคะ ของแท้
เมื่อกี้ที่ขับรถมาแล้วยังไม่มีลูกค้าน่ะกลับไปซื้อกาแฟมากินก่อน
อ๋อ อ๋อ
ไปกาแฟไอ้ร้านข้างนอก
ถึงว่า ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีลูกค้า
ค่ะเห็นแล้ว
บอกลูกบอกว่าเดี๋ยวกลับออกไปซื้อกาแฟก่อนคนละแก้ว
อืมไม่ลองชิมกาแฟที่นี่อร่อยนะ
ฮะ
กาแฟที่นี่ก็อร่อยนะ
เอา
อร่อยมากชามะนาว
น้ำหมูแดงนะจ๊ะ
น้ำหมูแดง
น้ำหมูแดง ก๋วยเตี๋ยวไทยต้องหนังหมูแดง
ค่ะ
<laughs>
ฮะ อ้าวห่อให้น้องจีเลยงั้นแหละแล้วเพิ่มหมูให้น้องจีหน่อย ใส่ใบตองเลยห่อเลยค่ะ ใส่ใบตองเลย มีเหลืองแห้งไม่ปนตองหนึ่ง ได้ได้อยู่ ได้ค่ะ จ้ะ มีเหลืองแห้ง ยิบไปเองเลย
นี่ ไขมันหมูมันหนาวนะเธอ <laughs> กากหมูมันหนาว
มัน กากหมู
กินน้ำมันหมูหรือกินน้ำมันพืช
<laughs> ใช่ใช่ค่ะ
หลอกเรามาตั้งนานเนาะให้เรากินน้ำมันพืชไม่เป็นไข
นั่นแหละ มากเลย ขอบคุณมากเลย
นี่ผัดไทยนะจ๊ะ
ผัดไทย
ผัดไทยโขไทยของแท้
ของแท้นะคะ
มีเหลืองแห้งไม่ใส่น้ำตาลอาหารทางด้วย
อืม
ค่ะถั่วป่นละคะ
ข้าวป่นใส่ได้ ข้าวป่นใส่ได้ไหม
พี่ทิดจัดให้ตามคำขอ
ค่ะ จัดให้ค่ะตามใจอยู่แล้ว
แต่ละคนเขากินไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
บางทีแพ้อาหารก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ บางคนก็แพ้
อันนี้แพ้ถั่วป่น
อ๋อ
ตลอดชีวิตไม่เคยแพ้เพิ่งมาแพ้ตอนหลัง
อ๋อ
อืม รอกินของเด็ด
รอกินของเด็ก อันนี้เตรียมเครื่องผัดไทยค่ะ
อืม นี่นะคะ เครื่องผัดไทย ลงกระทะผัดได้เลย
ค่ะ
กลมกล่อมสามรสสี่รส เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ด
ค่ะ ต้องเอาผัดไทยสิ โต๊ะนอกผู้ชายสั่งอะไรนะ
อืม เขาใส่ใส่ช้อน
อ๋อ รอแป๊บนึงค่ะ
แล้วก็มีเหลืองแห้งค่ะ
ค่ะรอแป๊บนึงลูก
เออหนังเรือ
ค่ะ
นั่น
อืม ถั่วฝักชาวบ้านพี่ชายปลูกเอง
ก๋วยเตี๋ยวโขทัยคือต้องใส่ถั่วฝักยาว
ใช่ค่ะ
ที่อื่นถั่วงอกแต่ที่นี่ต้องถั่วฝักยาว
โลละแปดสิบก็ต้องใช้
อืม
ขาดไม่ได้
เครื่องปรุงหลักของก๋วยเตี๋ยวโขทัย
ใช่
ทั้งก๋วยเตี๋ยวแห้งก๋วยเตี๋ยวน้ำแล้วก็ผัดไทย
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ขับรถมา รอบที่สอง
เหรอ
รอบแรกรอบแรกปิด
ได้กินเนี่ย
รอบแรกปิดที่ลูกสาวโทรคราวที่แล้วบอกว่าปิดค่ะวันพุธพอดีปิด
อืม ปิดค่ะ
พุธก่อนพุธก่อนเนาะที่ปิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอพุธที่แล้วลูกก็ไปธุระต่างจังหวัด เลยมาพุธนี้
ใช่ไหมค่ะ อันนี้จะผัดไทย ผัดไทยของเราจะฉ่ำ
อันที่ไม่ใส่ถั่วป่นเติมพริกลงไปให้หนูหน่อย
พริกเดี๋ยวปรุงที่โต๊ะเลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ว่ากินเผ็ดขนาดไหน
อืม
ค่ะ เดี๋ยวปรุงที่โต๊ะเลยค่ะ
ดูถั่วเขาสิ
อืม
ดูสิ
เขาตักเครื่องปรุงใส่ชามก่อน เครื่องปรุงทุกอย่างใส่ชาม
อ่า แล้วก็
เครื่องปรุงทุกอย่างใส่ชาม
ใช่เหลืองแห้ง
แล้วก็เทลงในกระทะ
อืม
ลง
ลวกถั่วมาใส่
เส้น
ลวกเส้นมาใส่
บีบมะนาวแล้ว
ลวกเส้นใส่
อ่า
ก็คลุก
พี่นายเติมอะไรบ้าง
ขอชิมก่อนนะคะ
ขออันนี้
มีเลยไหม
ผัดไทยเหลืออีกจานหนึ่ง ผัดไทยสั่งไปสาม ผัดไทยสั่งไปสาม
เราใครกินอีกอันหนึ่งอะ
ปลาไง
อ๋อ
ครับ
แป๊บเดียวไม่เป็นไร นี่ อืม โอ้เนี่ยอ่ะ อืม
ใครจะเอาทิชชู่บอกนายนะ
ขอน้ำซุป
ขานี่โดน
อืมถั่วอร่อย
ลุย
อืม เนี่ย หมูแดง อืม หวานหวานมาก
เปรี้ยวมะนาว
อร่อยอร่อยอร่อย
เสร็จนี่ไปไหนต่อ
เอาได้เหรอ
ไม่รู้ดิดูก่อนแต่หนูไม่ใช่พี่นายหรอกนะ
อืม
อยากจัง
มึนมึนมึน
เดี๋ยวก่อนนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อนนะคะ กินก๋วยเตี๋ยวน้ำก่อน อืม คู่เดียวกินด้วยกัน
อืมเส้นเล็กโคตรดีอ่ะ
อืม อืม
ลองไหม
อะไรอ่ะ อะไร
อืมของน้าเมธนะ มันไม่เลี่ยนดีจริงตรง ปกติพี่นายก็ไม่เท่าไหร่หรอก มันไม่ค่อยเลี่ยน
ก็อร่อยอยู่
โอเค โอเคเลย
เปรี้ยวจัง แม่ปรุงเปรี้ยว
คือ
เติมพริกป่นมาด้วยนะ เติมพริกป่นมาด้วย
เติมแค่ความพริกเลย แล้วก็เอาพริกดองมาเพิ่มหน่อยๆ
พอ
โอ้โหอรรถรส
เดี๋ยวปวดท้อง เฮ้ยพริกเขาหอม
เนี่ยก๋วยเตี๋ยวโขไทย ก๋วยเตี๋ยวโขไทยต้องใส่ถั่ว พี่ทิพย์เขาบอกว่า ถึงถั่วจะราคาราคาแพงถึงแปดสิบถึงร้อยก็ต้องมีถั่ว
ต้องใช่
ถั่วฝักยาวอ่ะ
อือหือ
อืมอร่อย
งานเลยทำไมเขาหั่นถั่วแบบเนี้ย
กิน
ขอน้ำปลานิดนิด น้ำซุปซดได้สบายเพราะว่า
อือหือไปทีกระเด็นเลย
อ่ะ
รู้จู้
อ่านี่นี่นี่ อืม
นะครับ
เส้นเล็กน้ำอย่างอีกถ้วยนึงนะ
เถื่อใช่ฮะอร่อยมากเลย
อร่อย
เล็กน้ำยังอีกถ้วยนึง
ใช่ครับ
อื้อหือ ผงถั่วฝักยาวนี่อร่อยมาก
อืม กากหมูโคตรอร่อย เดียวเองฮะ
อืม
อืม
บอกเลยมากินให้ได้นะก๋วยเตี๋ยวพี่ทิพย์ ถั่วฝักยาว ไม่มีสารพิษ อ
อืมื
ม
อันนี้นายปรุงไงอะ
อืม
ก๋วยเตี๋ยวโขทัยเขาต้องใส่ถั่วป่นให้เราอ่ะ อืม
สั่งมาให้กินครบ
คนละโจ๊ะสองโจ๊ะใช่ไหม
เอาให้รู้มาถึงแล้วอ่ะ
เอาให้รู้
ปรุงเผ็ดด้วยนะ
ใช่ยังไงก็ต้องใส่พริก
เขาไม่ได้ทำเผ็ด
รออะไรอ่ะ
อืม
เมื่อกี้บอกลองบอกเขาแล้วว่าเติมพริกป่นลงไปในกระทะเลยได้ไหมเขาบอกว่า ไปเติมที่โต๊ะดีกว่ามีเครื่องปรุงให้พร้อมเขาจะผัดให้รสอ่อนๆในกระทะ
อ่อนๆไว้
ส่วนพริกไปเติมที่โต๊ะ
เป็นถั่วที่อร่อยมากอ่ะ
รสชาติเข้มข้นดีแล้ว เติมพริกอย่างเดียว เติมพริกกับพริกดองบีบมะนาวโอเค
ต้องบีบมะนาวป่ะหรือว่าเขาบีบมาแล้ว
นายบีบไปแล้วใส่
ไม่เขาบีบมาแล้วใช่ไหมหรือว่าเราบีบเอง
ไม่เราต้องบีบเอง
ไม่ เราบีบเอง
อืม
เขาจะผัดออกรสเค็มหวานมาแค่นั้น แล้วเรามาเติมเอา
กลางกลางๆไว้
อืม โตมาพอใส่เออมันจะต้องตัด
เปรี้ยวๆ
อ่ามันจะต้องตัดสามรส
โอ้โห ที่ sukhothai นี่แหละต้องแบบนี้มันเป็นกับ
อืม อ่ะโอ้
ต้น เป็นบกนึ่ง
นี่แหละ ไปได้ของ
ที่รถจะมา
ไปแล้วก๋วยเตี๋ยวพี่ทิพย์
record
ไปแล้วนะจ้า อยู่ริมตลิ่ง
นายโทรศัพท์พี่นาย
อยู่นี่
อยู่ริมตลิ่งแม่น้ำยมเลยเวลาน้ำขึ้นน้ำท่วมก็ต้อง ปิดร้านหนีน้ำ
ยาวล็อกหน่อยครับ
นี่ไง สะพาน
ความรู้สึกมันต้องไปทางนี้ไม่ใช่ทางนี้
ของไทยพัฒนาเยอะเลยค่ะ พัฒนาเพราะว่ากันน้ำท่วมด้วยทำสะพาน ข้ามแม่น้ำยมให้สะดวกด้วย อำเภอต่างๆต้องมาดู ต้องมาเที่ยวกันเนอะ
นี่ในตลาดนะ
ตลาดอะไรเนาะ
สำโรง
ศรีสำโรง ค่อยๆไป โรงเรียนบ้านคลองตาล อ่า โรงเรียนพระราชทานด้วย โรงเรียนที่ได้รับรางวัลพระราชทานเนี่ย จะมีกิจกรรมมีการบริหารจัดการที่ ที่เป็นเลิศอ่ะ ถึงจะได้รับรางวัลพระราชทาน ที่เป็นเลิศภาษาอังกฤษว่า excellent
อันนั้นนะถ้าเลี้ยงในป่าอย่างนั้นจะไม่ว่าเลย มันถูก
บ้านกง ถึงบ้านกงก่อน ไปเที่ยวทั่วไทย
I'm not thinking about the way you keep my world from spinning. I'm just thinking about your eyes. Just don't know if I've been faking or pretending, but I know I never felt so damn alive. I don't know if I believe the information given, that there is someone by your side. Coming back inside my body for a second, there is no way that I'm never gonna try. Hello, where you at, where you been? Tell me everything about you. Go slow, so I can write it down and become the perfect man for you. What you like, what you don't, you should never be flying solo. Hop into the cockpit, I can be your rocket. Take flight. So what if you, what if you, what if you been sitting there and thinking all this time? Oh, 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 oh. What's your mind's eye? Been telling you, telling you, telling you to make you believe that the right guy ain't right here, right now, right here. I'm not thinking about how long it's gonna take now. I'm just thinking about our lives. You and me just laying blankets on a beach, and then at night I'll sing your favorite lullaby.